อ่ะสวัสดีนะคะ วิชาศิลปะวันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ หน่วยที่ห้าภาพนี้มีความหมาย นะคะ และวันนี้ก็จะมีงาน ชิ้นสุดท้ายด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วอยู่ให้ครบ ชั่วโมงนะคะ อ่าภาพนี้มีความหมายนะคะเป็น เรื่องสุดท้ายของเทอมนี้นะคะ มาดูตัวชี้วัดค่ะสร้างงานทัศนศิลป์เป็นแผนภาพแผนผังและภาพประกอบเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความคิดกับเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆอันนี้ครูให้น้องทำแค่อันเดียวนะคะงานน่ะลดลงไปเยอะมากนะคะ คะแนนตอนนี้มีอยู่หกช่องแล้วและเดี๋ยวจะมีช่องที่เจ็ดนะคะบางช่องก็สิบคะแนนบางช่องก็ยี่สิบคะแนน นะคะเพราะฉะนั้น ตามงานกันด้วยนะคะ อ่าเกี่ยวกับการฝึกซ้อมการวาดสิ่งต่างๆแผนภาพแผนผังแล้วก็ภาพประกอบนะคะ การฝึกซ้อมการวาดสิ่งต่างๆนะคะ การสร้างแผนภาพแผนผังหรือว่าภาพประกอบเนี่ยนะคะเราก็ควรจะหัดวาดภาพต่างๆนะคะให้เกิดความชำนาญแต่ว่าภาพที่เขาให้เราวาดเนี่ยค่ะเป็นภาพสตรอเบอรี่ภาพไข่ ภาพขนมเค้กอันนี้ค่ะมันเป็นภาพที่วาดง่ายๆเราไม่จำเป็นต้องฝึกแล้วนะคะ อ่า อันนี้เป็นการวาดแผนผัง อ่าเป็นการวาดภาพนะคะที่ ที่มองจากมุมด้านบนลงสู่ด้านล่างหมายถึงว่าถ้าเราอยู่ที่สูงสูง เราอยู่ที่สูง แล้วเรามองลงมาด้านล่าง เราจะเห็นสิ่งของด้านล่างเนี่ยเป็นอย่างไรคะ สมมุติว่าเราอยู่บนตึกสิบชั้นเงี้ยค่ะชั้นที่สิบ แล้วหรือว่าเราอยู่บนเครื่องบิน เวลาเรามองลงมาด้านล่างอะค่ะน้องจะรู้สึกว่าเป็นยังไงคะ สิ่งของที่เห็นด้านล่างเป็นยังไงคะ
เล็กค่ะ
เล็กนิดเดียวนะคะ อ่าเราก็เราก็จินตนาการว่าถ้าเราอยู่ระดับเดียวกับสายตาของเราเนี่ยต้นไม้เนี่ยสูงชะลูดเลย แต่ถ้าอยู่ต่ำกว่าระดับสายตาของเราคือเราอยู่สูงแล้วต้นไม้อยู่ล่างนะคะเราก็จะเห็นต้นไม้มันตัวต้นนิดเดียวนะคะต่ำๆเตี้ยๆนะคะ อันนี้เป็นการเป็นการวาดภาพในมุมมองด้านบนลงสู่ด้านล่าง ส่วนอันนี้เป็นการวาดความแตกต่างของคนของสัตว์ในมุมมองต่างๆนะคะมุมมองด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง นะคะ เป็นคนในจินตนาการนะคะหรือสัตว์ในจินตนาการอย่างไรก็ได้ค่ะอันนี้เราวาดตามจินตนาการของเราเราไม่ต้องฝึกวาดแล้วนะคะอันนี้ มันไม่ได้วาดยากนะคะ มีคนทยอยออกไปอีกแล้วบอกว่าให้อยู่จนครบครูสั่งงาน อันนี้เป็นแผนภาพค่ะ แผนภาพก็คือภาพที่ช่วยอธิบายเรื่องหรือแสดงส่วนสำคัญของสิ่งที่เราต้องการอธิบาย นะคะโดยที่เราไม่ได้ใช้ตัวอักษร จากที่น้องเห็นในรูปเนี่ยค่ะหน้าจอเนี่ยเป็นแผนภาพอะไรคะ จากน้องมองภาพแล้วเนี่ยรู้ไหมว่าเป็นแผนภาพอะไร รูปนี้เป็นอะไรคะ
นิทานกระต่ายกับเต่าเหรอคะ
อ่าเป็นนิทานนะคะรูปนี้คือนิทานนิทานเรื่องอะไรคะ
กระต่ายกับเต่าค่ะ
กระต่ายกับเต่าเห็นไหมคะดูก็รู้ว่าเป็นกระต่ายกับเต่าทีนี้เวลาเวลาเราเอาแผนภาพมาอธิบายเนี่ยค่ะ เราใช้แผนภาพอธิบายเลยโดยที่ไม่มีตัวอักษรประกอบอ่ะสมมุติว่าเราจะอธิบายให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฟังเราจะอธิบายยังไงให้ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ นะคะอันนี้เขาเรียกว่าแผนภาพประกอบนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าอ่ะรูปที่หนึ่ง อ่าอยู่ที่เทคนิคการเล่าการอธิบายของแต่ละคนแต่ว่าเนื้อหาจะต้องชัดเจนนะคะรายละเอียดของเรื่อง กาลครั้งหนึ่งในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลมีสัตว์น้อยใหญ่นานาพันธุ์อ่ะก็เล่าไป และณมุมหนึ่งของป่าอันกว้างใหญ่ก็มีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งออกมาวิ่งเล่น หาอาหาร วิ่งไปวิ่งมาก็พลันหันไปเห็นเต่าคลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม ก็เห็นแล้วว่าเต่าขาสั้นคอสั้นก็เลยเยาะเย้ยเต่าด้วยการว่า เอ้ยเจ้าเต่าน้อยเจ้ามีขาสั้นนิดเดียวไปไหนมาไหนคงจะลำบากเนาะไม่เหมือนเราที่มีขายาวจะไปไหนมาไหนกระโดดไม่เท่าไหร่เราก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้ว อ่า เจ้าเต่าก็มีศักดิ์ศรีในตัวเองก็ตอบไปว่าถึงเราจะมีขาสั้นเราก็ไปไหนมาไหนได้สะดวกและเราก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้เช่นกัน กระต่ายก็ไม่ยอมแพ้ก็บอกว่าถึงเจ้าจะมี ขาสั้นจะไปไหนมาไหน
ส่งส่งไลน์กลุ่มผู้ปกครองให้หน่อยจ้ะพรุ่งพี่มาเรียนสามสิบกว่าคนเอง เด็กหายเยอะมากเลยน้องเก็บไป
พวกนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวน้องรอสักครู่ รอสักครู่นะอ่าอันนี้ อันนี้นะคะก็ อ่า กระต่ายก็บอกว่า อ่าถ้างั้นถ้าเจ้าเก่งจริงเจ้ามาวิ่งแข่งกับเราไหมอ่ากระต่ายก็ท้าเต่าแข่งเต่าด้วยความมีศักดิ์ศรีในตัวเองก็ ยอมรับคำท้า พอไปรูปที่สองและแล้ววันแข่งขันก็มาถึง นะคะ เดี๋ยวมิตรขอเวลาสักครู่ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอเวลาสักครู่หนึ่ง อ่ะ โอเค แม้พอการที่นักเรียนไม่เข้าเรียนอ่ะมันก็จะลำบากกับการเก็บคะแนนของครูนะคะ อ่ะ รูปที่สองและแล้ววันแข่งขันก็มาถึงนะคะโดยที่มีสักขีพยานเป็นสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ในป่านี้นะคะเมื่อได้เวลาทั้งคู่ก็ถูกปล่อยออกจากจุดสตาร์ทกระต่ายก็รีบวิ่งไปอย่างเร็วรี่เจ้าเต่าก็คลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมตามไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะรูปที่สองเห็นไหมคะเขาเล่าภาพพอมารูปที่สาม กระต่ายด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องลำพองใจว่าเรานี่ขายาวยังไงเราก็ชนะแน่นอนเพราะเราขายาวเรากระโดดได้ไกล นะคะก็ ประมาท บอกว่าเราไปแอบหลับสักครู่ดีกว่าเพราะถึงยังไงเต่าก็ตามเราไม่ทันแน่นอนคิดได้ดังนั้นกระต่ายก็ไปนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ระหว่างที่กระต่ายนอนหลับอยู่เต่าก็คลานต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมผ่านหน้ากระต่ายไปอย่างเชื่องช้า เห็นไหมคะรูปที่สามพอรูปที่สี่ และแล้วเต่าก็คลานมาถึงเส้นชัย ฝ่ายเจ้ากระต่ายนอนหลับไปพักใหญ่ตกใจตื่นหันซ้ายแลขวาไม่เห็นเต่าตามมาก็คิดว่าเต่ายังไม่มาก็รีบวิ่งเข้าไปเส้นชัย แต่พอไปถึงเส้นชัยปรากฏว่า ปรากฏว่าอะไรคะ ปรากฏว่า
เต่า ใช่แล้วค่ะ
ปรากฏว่าเต่าเข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นกระต่ายกับเต่าใครเป็นผู้ชนะคะ
เต่าค่ะ
เต่าเป็นผู้ชนะเห็นไหมคะ
ได้
กระต่ายแพ้สิคะ เต่าเป็นผู้ชนะเพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความพ่ายแพ้นะคะอันนี้คือแผนภาพที่ใช้ประกอบอธิบายให้คนอื่นได้ฟังได้เข้าใจโดยไม่มีตัวอักษรเขาเรียกว่าแผนภาพ นะคะถ้าเราเรียนกันที่โรงเรียนเนี่ยอันนี้ทุกคนจะต้องแต่งนิทานหนึ่งเรื่องนะคะ แต่งแต่งเองอะค่ะหนึ่งเรื่องแต่ตอนนี้เราเรียนออนไลน์เวลาเราน้อยนะคะเพราะฉะนั้นครูก็ตัดออกไปเยอะมากนะคะชิ้นงานของน้องมีนิดเดียวเองนะคะ อ่ะต่อไปอันนี้เป็นแผนภาพ อ่าเป็นแผนภาพ แสดงส่วนต่างๆของบ้านกระต่ายแสนสุข น้องเห็นภาพนี้แล้วน้องคิดว่ากระต่ายอาศัยอยู่ที่ไหนคะ
ใต้ดินค่ะ
อ่ากระต่ายอาศัยอยู่ใต้ดินนะคะบ้านกระต่ายเนี่ยอยู่ในโพรงใต้ดิน อ่าเขาก็มีแผนภาพแสดงรายละเอียดของส่วนต่างๆของบ้านกระต่ายว่ามีห้องนอนห้องอาหารห้องเก็บอาหารห้องสุขาห้องพักผ่อนนะคะแผนภาพก็คือรายละเอียดที่ อธิบายโดยที่เราไม่ต้องมีตัวอักษรนะคะ อันนี้ชื่อเฉยๆนะคะ แสดงส่วนต่างๆของสิ่งที่เราต้องการอธิบายนะคะแผนภาพ อันนี้ก็เป็นแผนภาพแสดงส่วนประกอบของขนมเค้ก ว่าการทำขนมเค้กเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะเห็นไหมคะมีเฉพาะรูปภาพให้เห็นว่าการทำขนมเค้กมีอะไรบ้างมีแป้งมีไข่ มีน้ำตาลมีเนยมีสตรอเบอรี่มีอัลมอนด์นะคะอันนี้คือเป็นแผนภาพประกอบ อ่า รายละเอียดการทำขนมเค้กว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างอันนี้น้องก็ไม่ต้องทำนะคะ แค่รู้ไว้เฉยๆต่อไปแผนผัง แผนผังคือภาพแสดงตำแหน่งของที่ตั้ง ของสถานที่ต่างๆโดยย่อ นะคะหมายความว่าสถานที่ที่ใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยเขาก็ย่อออกมาให้เป็นกระดาษแผ่นเล็กๆแผ่นเดียวนะคะเขาเรียกว่าแผนผังซึ่งจะให้เราอะไปในในที่ที่เราอยากไปเนี่ยได้ถูกต้องตามแผนผังที่เขาเขียนไว้อย่างเช่น ถ้าน้องจะไปเที่ยวสวนสนุกไปเที่ยวสวนสยามหรือไปเที่ยวดรีมเวิลด์นะคะเวลาน้องไปซื้อบัตรเข้าเข้าไปเนี่ย เขาก็จะมีแผนผังเนี่ยให้เรามาเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆเพื่อที่จะบอกเราว่าเครื่องเล่นตรง อันนี้อยู่ตรงไหนเราต้องเดินไปทางไหนเข้าซอยไหนเลี้ยวตรงไหนเขาจะมีผังบอกไว้หมดเลย เราจะไปบ้านยักษ์เราจะไป เมืองหิมะเราจะไปล่องแก่งหรือว่าเราจะไปเล่นเฮอริเคนหรือว่า เราจะไป ชม ละครสดภาพยนตร์สดหรือว่าจะไปชม การละเล่นต่างๆเขาก็จะบอกหมดเลยค่ะว่าเราจะไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน นะคะถ้าใครที่เคยไปเที่ยวดรีมเวิลด์หรือไปเที่ยวสวนสยามเห็นไหมน้องจะเห็นว่าเขาจะแจกแผนผังมาให้เรานะคะส่วนอันนี้ตัวอย่างแผนผังตรงนี้นะคะเป็น แผนผังแสดงที่ตั้งบ้านและสถานที่ใกล้เคียงกับบ้านของนักเรียน อันนี้เป็นแผนผังที่ตั้งบ้านของนักเรียนเองแต่อันนี้ค่ะเป็นตัวอย่าง อันนี้ค่ะที่น้องจะต้องทำเป็นงานชิ้นสุดท้ายและเดี๋ยวกลับมาครูจะอธิบายอีกทีนึงนะคะ อ่าตอนนี้ไปตรงอื่นก่อน อันนี้เป็น แผนผัง อ่าแสดงเส้นทางและตำแหน่งของสถานที่ต่างๆในวนอุทยาน วนอุทยานก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเมื่อเราเข้าไปเขาก็จะมีผังบอกเราว่าตรงไหนไปที่พักแรม ตรงไหนที่เราจะกางเต็นท์นอนได้ตรงไหนจะชมกวางตรงไหนเป็นป่าดงดิบน้ำตกป่าช้าง ดูนกหรือว่าจะไปเที่ยวทุ่งดอกไม้เขาก็จะมีผังบอกเรามานะคะ อันนี้น้องก็ไม่ต้องทำ ต่อไปมาที่อันสุดท้ายภาพประกอบ ภาพประกอบคือภาพที่ทำขึ้นมาเพื่อแสดงประกอบเรื่องต่างๆอันนี้ภาพประกอบเรื่องนะคะหมายถึงมีทั้งรายละเอียดมีทั้งรูปภาพ นะคะแต่แผนภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะมาไม่มีตัวหนังสือไม่มีไม่มีเรื่องราวที่เป็นตัวอักษรนะคะมีเฉพาะรูปภาพเราใช้รูปภาพอธิบายแต่ภาพประกอบนี้เป็นภาพประกอบเรื่องนะคะที่เราจะอธิบายให้คนฟังได้เข้าใจ มันจะแบ่งออกเป็นภาพประกอบที่มีรายละเอียดเป็นขั้นตอนแล้วก็ภาพประกอบเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนะคะอ่ะอันนี้ ตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะการ ตัวอย่างภาพประกอบนะคะเรื่องการปลูกต้นไม้เพื่อช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อน อันนี้ เป็นภาพประกอบเรื่องที่มีรายละเอียดเป็นขั้นตอนนะคะหมายถึงว่าเราต้องทำขั้นตอนที่หนึ่งก่อนขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สี่ ทำไปเป็นขั้นตอนโดยมีภาพประกอบ อันนี้เรื่องการปลูกต้นไม้เพื่อช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อน ขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าเริ่มด้วยการขุดหลุมให้มีขนาดพอเหมาะกับส่วนรากของต้นกล้า อ่ามีภาพด้วยมีคำอธิบายด้วย สอง นำต้นกล้าใส่ลงในหลุมแล้วกลบดิน สาม รดน้ำให้ชุ่มทั้งตอนเช้าและตอนเย็น แล้วก็สี่มันดูแลรักษารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะให้ต้นไม้เติบใหญ่ นะคะเมื่อแตกกิ่งใบออกไปก็จะช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อน นะคะอันนี้คือภาพประกอบ ที่มีรายละเอียดเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นภาพประกอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เป็นภาพประกอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เราไปประสบพบเจอมาหรือว่าเรื่องเล่าของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เขายกตัวอย่างเที่ยวบางแสนน้องดูนะคะว่าเนื้อหาที่เขาเล่าเนี่ยมันมีอยู่ในภาพหรือเปล่า ภาพประกอบเรื่องเล่าเนี่ย อ่ะเขาบอกว่าเรื่องเที่ยวบางแสน อ่ะมาดูเนื้อเรื่องวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฉันกับคุณพ่อคุณแม่ได้ไปเที่ยวบางแสนดูรูปที่หนึ่งเลยฉันกับคุณพ่อคุณแม่ไปบางแสนหรือยังคะ ไปยัง ฉันกับคุณพ่อไปบางแสนหรือยังคะ
ไปแล้วค่ะ
อ่าอยู่บางแสนแล้วรูปที่หนึ่ง ฉันดีใจมากเที่ยวบางแสนนั้นแสนสนุกลมที่ชายทะเลพัดแรงอากาศแจ่มใสอ่าอากาศแจ่มใสแน่นอน ผู้คนคึกคักเห็นไหมมีผู้คนเยอะแยะมากมายยังอยู่ในรูปที่หนึ่ง บนชายหาดมีเก้าอี้ผ้าใบเรียงรายใต้ร่มคันใหญ่ เห็นเก้าอี้ผ้าใบกับร่มไหมคะเรียงรายอยู่เต็มไปหมดน้องเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่าเห็นไหมอยู่ในรูปแล้วนะคะ ที่บางแสนมีอาหารขายมากมายนะคะมีแม่ค้า อ่าสิ่งที่เขาเล่ามาทั้งหมดมีอยู่ในรูปที่หนึ่งหมดเลยเห็นไหมคะ มีทุกอย่างอยู่ในรูป ต่อไปครอบครัวของเรานั่งรับประทานอาหารกันบนเก้าอี้ผ้าใบ รับประทานหรือยังคะ
รับประทานแล้วค่ะ
อ่ารับประทานแล้วเห็นไหมคะนั่งรับประทานกันบนเก้าอี้ผ้าใบ เมื่อฉันอยากเล่นน้ำทะเลคุณพ่อคุณแม่ก็พาฉันไปเปลี่ยนชุด คุณพ่อเช่าห่วงยางมาให้แล้วเราก็เล่นน้ำทะเลกันอย่างสนุกสนาน เมื่อฉันอยากเล่นน้ำทะเลคุณพ่อคุณแม่พาฉันไปเปลี่ยนชุดหรือยังคะ
ไปเปลี่ยนแล้วค่ะ
เปลี่ยนแล้วคุณพ่อเช่าห่วงยางหรือยัง
เช่าแล้วค่ะ
อ่าเช่าแล้วแล้วเราก็เล่นน้ำทะเลกันอย่างสนุกสนานหรือยังคะ
เล่นแล้วค่ะ
เล่นแล้วเห็นไหมคะที่เขาเล่ามาทั้งหมดเนี่ยอยู่ในรูปภาพประกอบหมดเลย นะคะ อันนี้เป็นบทสรุปหากคราวหน้าคุณพ่อจะพาฉันไปเที่ยวในวันหยุดอีกฉันจะบอกคุณพ่อว่าฉันอยากมาเที่ยวที่บางแสนอีก อันนี้คือ ภาพประกอบเหตุการณ์เรื่องเล่าต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นภาพกับเรื่องเล่าเนี่ยต้องไปด้วยกัน นะคะต้องครอบคลุมเนื้อหาที่เราเล่านะคะต้องมีในภาพให้เราเห็นได้หมดเลย นะคะอันนี้เป็นภาพประกอบที่มีรายละเอียดเป็นขั้นตอนต้องทำไปตามขั้นตอนนะคะ อ่าโอเคนะคะต่อไปมาถึงงานที่น้องจะต้องทำ นี่อันนี้นะคะ อันนี้คืองานที่น้องจะต้องทำ แผนผังแสดงที่ตั้งบ้านและสถานที่ใกล้เคียงกับบ้านของนักเรียน อันนี้เป็นตัวอย่างเวลาน้องเขียนหัวข้อน้องเขียนตามนี้เลยค่ะแต่น้องตัดคำว่าอะไรออกคะ ตัดคำว่าอะไรออกคะ ครูกำลังสั่งงานนะคะแต่ว่ายังมีนักเรียนออกจากห้องไป นะคะ ตัดคำว่าอะไรออกคะ
ตัวอย่างเหรอคะตัวอย่างครับ
อ่าตัดคำตัดคำว่าตัวอย่างออกเนี่ยคนที่ตอบเนี่ยคือคนที่ฟังแล้วก็รู้เรื่อง แล้วคนที่ไม่ฟังอ่ะเวลางานส่งผิดมาน่ะ คือน้องไม่ฟังไงคะลูกแล้วทีนี้พอน้องทำผิดมาเนี่ยงานมันก็ไม่ผ่าน นะฟังนิดนึงนะลูกนะ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วค่ะ ตัดคำว่าตัวอย่างออกแล้วก็เขียนหัวข้อว่าแผนผังแสดงที่ตั้งบ้านและสถานที่ใกล้เคียงกับบ้านของนักเรียน อันนี้ค่ะให้น้องเขียนผัง ของบ้านน้องจริงๆเลยก็ได้ น้องจินตนาการขึ้นมาก็ได้น้องเอาจากในหนังสือตัวอย่างนี้เลยก็ได้เพราะครูต้องการชิ้นงานของน้องนะคะ ทีนี้ แผนผังเนี่ยนะคะมันไม่จำเป็นต้องเหมือนในนี้ก็ได้มันจะเป็นถนนเป็นตรอกซอกซอยได้หมดเลยนะคะบ้านของน้องอาจจะอยู่ใกล้กับตลาด ใกล้โรงพยาบาลใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะใกล้ทะเลหรือว่าใกล้แม่น้ำลำคลองก็ได้หมดเลยนะคะให้นักเรียนเขียนแผนผังของตัวเองมานะคะ ย้ำนะคะ ใครจะเขียนแผนผังจริงๆของตัวเองก็ได้ใครอยากจะ จินตนาการขึ้นมาก็ได้ส่วนใครจะเอาตามในหนังสือนี้เลยก็ได้นะคะเป็นงานชิ้นสุดท้าย ที่น้องจะต้องทำส่งครู นะคะ ตอนนี้ครูบอกไปแล้วว่าใครที่ยังไม่มีคะแนนเยอะมากคะแนนเป็นศูนย์ คะแนนเป็นศูนย์ครูก็จะให้ศูนย์นะคะถ้าน้องไม่ทำส่งมาการที่ครูจะลงคะแนนให้น้องฟรีๆมันเป็นไปไม่ได้นะคะให้น้องตามงานด้วยนะคะและเดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มอีกทีนึงนะคะ ว่าใครยังค้างช่องที่เท่าไหร่บ้าง นะคะอ่าใครไม่เข้าใจงานที่ครูสั่งวันนี้มั้งคะ
พี่ครับทำแนวตั้งหรือแนวนอนครับ
อะไรนะคะ
ทำแนวตั้งหรือแนวนอน
แนวนอนค่ะทำในในสมุดเหมือนเดิมเลยลูกแนวนอนเมื่อกี้เข้ามาสี่สิบเอ็ดคนตอนนี้เหลือสามสิบหกนี่คือห้องห้า นะคะน้องไม่ฟังครูให้จบเลยถ้าเข้าใจแล้วทำมาส่งถูกก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อย่าลืมนะคะชั่วโมงหน้าในวันพฤหัสหน้า เป็นชั่วโมงสุดท้ายของการเรียนการสอนของเทอมนี้เลยวิชาศิลปะจะสอบในชั่วโมงเรียนนะคะไม่มีสอบในสกูลไบเหมือนวิชาอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นน้องจะต้องเข้าห้องสอบนะคะถ้าไม่เข้าคะแนนไม่มี ครูก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะถ้าน้องไม่เข้ามาสอบ นะคะใครที่อยู่ในห้องนี้ค่ะตอนนี้มีอยู่สามสิบหกคน พยายามตามตามเพื่อนนะคะสัปดาห์หน้าขอให้เข้าเรียนทุกคนในทุกวิชาด้วยค่ะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ครูเขาจะต้องตามคะแนน นะคะ ดูสิขณะที่ครูพูดอยู่ยังมีคนออกจากห้องไปเฉยเลย นะคะ อ่ะใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับงานชิ้นนี้ไหมคะ
สามารถวาดตามทุกอย่างได้ตามในหนังได้ในหนังสือเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะถ้าน้องไม่อยากจะจะคิดหรือจะอะไรก็เอาตามในหนังสือได้เลยแต่ก็อ่าดูว่าใครอะไรนะคะเขียนเขียนด้วยนะคะว่าบ้านของน้องอยู่ใกล้กับอะไร เขียนตัวหนังสือกำกับไว้ด้วยนะคะไม่ใช่วาดรูปอย่างเดียวนะ เขียนด้วยว่านี่คือโรงเรียนนี่คือวัดนี่คือสวนสาธารณะนี่คือโรงพยาบาลคืออ่า ตลาดห้างสรรพสินค้าน้องก็เขียนกำกับด้วยนะคะงานนี้เป็นงานชิ้นที่เจ็ดนะคะ เป็นงานชิ้นที่เจ็ดเพราะฉะนั้นงานทั้งหมดมีอยู่เจ็ดชิ้น นะคะมีอยู่เจ็ดช่อง นะคะแล้วก็มีสอบปลายภาค ทั้งหมดเนี้ยของน้องอ่ะหนึ่งร้อยคะแนนเท่ากับวิชาอื่นเลย นะคะเพราะฉะนั้นวิชาศิลปะหนึ่งร้อยคะแนนน้องเอาไม่ยากเลยนะคะมีบางคนนะคะส่งมาทุกช่องอ่ะได้สิบหมดเลย หลายคนด้วยค่ะได้สิบทุกช่องทุกช่องทุกช่องเลยเนี่ย เนี่ยบางคนก็ขาดไปคะแนนเดียวตัดไปนิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นคะแนนดีหมดเลยแค่น้องทำงานส่งมานะคะครูก็ช่วยน้องเต็มที่นะคะน้องก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกไปใครที่คะแนนยังเป็นศูนย์ยังไม่เคยส่งงานเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ให้น้องตามงานนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ นะคะ เอ่อ ณัฐกรณัฐกรเล่นเกมอยู่หรือเปล่าเนี่ย เออครูสอนเนี่ยนั่งเล่นเกมอยู่เนี่ย นะคะเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะคะครูจะรอใครทำงานชิ้นไหนส่งเสร็จแล้วส่งมาก่อนได้เลยค่ะไม่ต้องรอครบทุกชิ้นแล้วค่อยส่ง เสร็จชิ้นก็เข้ามาในอัลบั้มชิ้นหนึ่งเสร็จชิ้นก็เข้ามาในอัลบั้มชิ้นหนึ่ง นะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วมีใครต้องการจะสอบถามอะไรไหมคะ มีอะไรตรงไหนข้องใจหรือไม่เข้าใจไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่าไม่มีนะคะถ้าคนที่ฟังก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเลยค่ะของศิลปะ นะคะเพราะฉะนั้นก็ สุดท้ายก็ขอให้น้องตามงานนะคะแล้วก็ทำงานส่งมาด้วยความเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะได้คะแนนเยอะๆนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าซึ่งเป็นชั่วโมงสุดท้ายของเทอมหนึ่งเลยค่ะกับการสอบปลายภาค นะคะเข้ามาสอบกันทุกคนนะคะ อย่างน้อยคนที่เข้ามาวันนี้รู้แล้วว่าอาทิตย์หน้าครูนัดสอบปลายภาค นะคะ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล อย่าลืมไป